พยอมมีสารแทนนิน ในเปลือกแห้งช่วยต้านโรคแอนแทรกในพริก มะละกอ และพืชอื่นได้ดี กราบสวัสดีครับผมพ่อโยบ้านคำบงสงย่างสีเมืองใหม่คือเก่าครับผม มื้อนี้ผมมีพยอมมาฝากครับผม พยอมรสยาฝาด ใส่ดอกอ่อนในการปรุงอาหาร ลวกจิ้มน้ำพริก ทอดไข่เจียวเป็นต้นครับผม ดอกอ่อนซอยบำรุงหัวใจ ใส่ปรุงเป็นยาหอมแก้โรควิงเวียนสวิงสวายครับผม เปลือกต้นต้มดื่มแก้ท้องร่วงท้องเสีย ใส่ตำพอกซอยสมานแผลแก้แผลเรื้อรัง แก้ฝีหนอง เปลือกต้นใส่ต้มดื่มแก้ลำไส้อักเสบ เปลือกต้นแห้ง มีสารแทนนินซอยกันบูดในอาหาร กันเสียในเครื่องดองทุกชนิดได้ดีครับผม เปลือกต้นแห้งต้มดื่มแก้บิดบิดมีมูกเลือดครับผม ใส่แก้ไข้ไข้มีพิษทั้งปวง ซอยในการขับปัสสาวะแก้ปัสสาวะพิการ เปลือกต้นต้มดื่มแก้กินพิษสำแดง ซอยสมานแผลในกระเพาะอาหารครับผม เปลือกต้น ซอยสมานแผลในลำไส้ ใส่พอก ตำพอกแซ่อาบ ซอยรักษาผด ผื่นคันลมพิษ แก้แพ้ยางรักป่าครับผม เปลือกต้น ต้มดื่ม แก้ร้อนในกระหายน้ำ ใส่กินแทนหมากได้ครับผม มีสารแทนนินซอยขับล้างสารพิษในลำไส้ เปลือกต้นแห้ง ใส่ฝนท่า ซอยป้องกันการอักเสบการติดเชื้อที่แผลได้ดีครับผม สำหรับกระผมพ่อโยมื้อนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับฝากพี่น้องเฮาซอยกดไลค์กดแชร์ ซอยกดติดตามเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม